SURINY น้ำมันรำข้าวคราฟต์เกรดพรีเมียม จากข้าวหอมมะลิสุรินทร์ประเทศไทย เป็นความภูมิใจของหมู่เฮาชาวอีสาน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆตามรอยไปดูถึงโรงงาน แล้วก็จะเฉลยข้อสงสัยที่หลายคนอยากรู้ว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยทำมาจากส่วนไหนของข้าว ถึงแล้วครับบริษัทน้ำมันรำข้าวสุรินทร์ผู้ผลิตน้ำมันรำข้าว SURINY น้ำมันเกรดพรีเมียมของคนไทย ที่ผมเดินทางไกลเนี่ยมาจากกรุงเทพก็เพื่อมาตามหาแหล่งผลิตที่นี่ครับจากข้าวหอมมะลิสุรินทร์ที่ปลูกในทุ่งกุลาร้องไห้ กลายมาเป็นน้ำมันรำข้าวใสๆแบบนี้ครับ เมื่อนำข้าวเข้าสู่กระบวนการสีข้าว สิ่งที่ได้ออกมาก็จะมีเปลือกข้าวรำข้าวที่เป็นเยื่อหุ้มสีน้ำตาล ข้าวขาวแล้วก็จมูกข้าว ส่วนที่เป็นรำข้าวกับจมูกข้าวสุดยอดสารอาหารจะถูกนำไปสกัดเป็นน้ำมันครับ ขั้นตอนการทำน้ำมันรำข้าวจะค่อนข้างซับซ้อนหลายขั้นตอนเลย แต่ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับก็มี 3 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. เตรียมรำข้าว ทางโรงงานเนี่ยจะซื้อรำข้าวสดๆ ใหม่ๆ ที่เพิ่งสีภายใน 24 ชั่วโมงนะครับมาเข้ากระบวนการสังเกตว่าจะไม่มีรำข้าวเหลือเลยนะครับมาปุ๊บใช้ปั๊บขั้นตอนที่ 2 ก็คือสกัดน้ำมันครับซึ่งใช้ได้ทั้งวิธีการบีบเย็น หรือใช้ตัวทำละลาย เพื่อดึงเอาน้ำมันรำข้าวเนี่ยออกมาครับในกระบวนการนี้ตัวทำละลายจะระเหยออกจากน้ำมันรำข้าวดิบทั้งหมดนะครับคงเหลือไว้แต่น้ำมันรำข้าวบริสุทธิ์ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขั้นตอนที่ 3 ก็คือกลั่นน้ำมัน น้ำมันรำข้าวดิบจะต้องผ่านกระบวนการกลั่น ซึ่งมีกระบวนการย่อยหลายขั้นตอน เพื่อให้ได้น้ำมันรำข้าวที่เหมาะสมกับการประกอบอาหารทุกชนิด มีความใส สีเหลืองทองน่ารับประทาน ไม่มีกลิ่นหืน และทนอุณหภูมิได้ดีทั้งร้อนและเย็นครับแถมคุณค่าทางสารอาหารก็ยังอยู่ครบถ้วนครับอย่างสารต้านอนุมูลอิสระแกมมาโอริซานอลสูงถึง 15,500 ppm ครับเขายังมีการทำ winterization เพื่อให้น้ำมันรำข้าว SURINY ทุกขวดทนความเย็นได้ดี สามารถนำไปทำน้ำสลัดและเบเกอรี่ได้ครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพครับอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นวิตามินอ e, แกมมาโอริซานอลช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ มีสัดส่วนกรดไขมันเหมาะสำหรับการทำอาหารเพื่อสุขภาพทุกประเภทครับ ยิ่งได้มาเห็นความตั้งใจใส่ใจในการพัฒนาสินค้า ให้ได้มาตรฐานระดับโลกของน้ำมันรำข้าว SURINY ยิ่งรู้สึกอยากสนับสนุนนะครับ แต่ว่าก่อนกลับกรุงเทพเนี่ยขออนุญาตหาปลาส้มทอดด้วยน้ำมันรำข้าว SURINY หอมๆทานก่อนนะครับแซ่บแน่นอนครับ